อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้อง 7:30เช้าวันที่24 กุมภาพันธ์ 67 ค่ะ วันเสาร์นะคะ มื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิงกวางอายุ10 เดือนเต็มค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นเราก็ขอมาแวะมาเวียนอันนั้นบนย่อมเขาคอกนี่นะคะนี่แม่นั้น นี่ มาแวะมาเวียนดูนี้ก่อนนะคะ ก่อนจะพาไปดูกวาง10 เดือนเต็มนะคะ มาแวะมาเวียนดูตาเอ งามบอครับพี่น้องค่ะ ขอแวะคอกนี่กันด้วยค่ะ ก่อนจะพาไปชมกวาง10 เดือนนะคะ นี่เลย <laughs> แม่ปุง แม่ปุงแม่ปุงย้ำได้จะออกลูกออกลูกเลี้ยงลูกเด้อ อยู่ดีมีแหงพี่น้องคะก่อนอื่นก็ขอกำลังใจนะคะ ผู้ใดบ้านให้กดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่วยกดให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่เรื่องจะบอกอีกฟังเลยค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะ ค่ะไปค่ะ ไปดูกวาง10 เดือนกันนะคะ ดูกวาง10 เดือน กวาง10 เดือนเต็มวันนี้ นี่ค่ะ คอกนี้เลย กวางหนุ่มตะเอ อุ๋งอิง10 เดือนเต็ม อุ๋งอิง10 เดือนเต็มค่ะพี่น้องค่ะ อุ๋งอิงเกิดวันที่24 เมษาค่ะ คนนี้พารวย คนนี้พารวยวันที่11ค่ะ ครบ11 เดือน <laughs> พารวยเกิดมีนาเนาะค่ะ พารวย10 เดือนกว่านะคะ คนนี้ อุ๋งอิง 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 เด็กเด็ก10 เดือนค่ะพี่น้อง อุ๋งอิงตัวผู้คือกันค่ะ นี่ ถ้าเจ้ามากอยู่น้ำกันจ้ะ อุ๋งอิ๋งกับพารวย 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 <laughs> มื้อนี้มาหอดสายแหน่จักหน่อยค่ะ 7 โมงกว่า บ่สายปานใดหรอกนะคะพี่น้อง นี่นะคะ กวางคอกนี้เป็นกวางหนุ่ม กวางหนุ่ม 5 ตัว กวางหนุ่ม 5 ตัวที่เป็นประเด็นนะคะ ที่เป็นประเด็น ที่เป็นประเด็น คือมื้อวานนี่แม่นบ่ค่ะ มื้อวานนี่วันที่ ลงคลิปไป มื้อก่อนลงคลิปไปว่าต้องการขายกวางหนุ่มเนาะคะ ต้องการขายกวางหนุ่ม พ่อใหญ่อ้นเพิ่นเว้าในคลิปเนาะค่ะ 5 โต 100,000 บาท เอารถมาใส่เอาเลยพี่น้อง ว่าซั่น พ่อใหญ่อ้นว่านะคะ อีแม่กะเว้านำ เห็นคือเห็นนำนะคะ บัดนี้มันมีคอมเมนต์มาป่วนอยู่ผู้หนึ่งค่ะพี่น้อง ว่าให้เฮาเสียหายเลยค่ะ อย่างเสียหายเลยค่ะ แบบอ่านแล้วบ่มีกำลังใจเฮ็ดหยังต่อเลยค่ะ ว่าให้เฮาวางแผนจะปล้นเงินแสนเพิ่นบ่ จังซั่นจังซี่ จังซี่จังซั่น โอ๊ย บ่ว่าบ่ดีหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้อง เข้าไปอ่านเด้อคลิปไอ้วิธีดูกวางใกล้คลอดนะจ๊ะ คลิปลงไปเมื่อวันที่ 22 มื้อก่อนนี่ค่ะ ความจริงเนาะค่ะ คันบ่มักก็บ่น่าจะมาเบิ่ง บ่น่าจะมาวุ่นวายในพื้นที่ของเฮา ช่องของเฮานะคะ คือป้าอ้วนกะ เบิดคำสิเว้าค่ะพี่น้อง ที่แรกเพิ่นถามว่า มีแบ่งบ่ ก็เข้าใจว่าเพิ่นจะซื้อ ก็บอกไปว่า มีแต่ตัวผู้ห้าตัวเนาะค่ะ มีแต่ตัวผู้ห้าตัว ลูซ่ามาผสม เพิ่นก็เอาไปให้เฮาเปิดประเด็นขึ้นกวางม้าจังซั่นจังซี่ คือตาเว้าก็บ่ถืกแล้วแม่ค่ะ แบบ ว่าเอาก็ได้ ว่าเฮาบ่อยาก บ่เห็นแก่ผู้อื่นอีหยังจังซี่ล่ะค่ะแบบ ไปอ่านเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปมื้อก่อนนี่ค่ะวิธีดูกวางใกล้คลอดนะคะ คอมเมนต์แบบ โอ๊ย จักจะว่าจังไดตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ค่ะ เจอแบบนี้ กะคันผู้เพิ่นคอมเมนต์เนี่ยเบิ่งคลิปนี้กะถ้าบ่สบายก็ไปหาหมอเด้อจ้าเด้อ อย่าไปหาคอมเมนต์ป่วนช่องนั่นช่องนี้ อย่าไปหาคอมเมนต์ป่วนช่องนั่นช่องนี้เด้อค่ะเด้อ ค่ะบ่สบายก็ไปหาหมอซะค่ะไปหาหมอดีกว่านะคะแนะนำ นะคะ ไปหาหมอดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดนะมันไม่ใช่เลยคุณเข้าใจผิดแล้วคุณก็พูดเองเออเองคิดไปเอง ทุกอย่าง มันเป็นสิทธิ์ของเราเราอยากเสนอขายแล้วทำไม ไม่ได้บังคับว่าคุณต้องมาซื้อ แล้วมาว่าเราให้เสียเสียหายหายต่างๆนานา มันบ่แม่นเด้อสิบอกให้คันบ่สำบายก็ไปหาหมอเด้อสิบอกให้ ฉันสิโพสต์นี่ฉันสิขายหรือบ่ขายจักฉันสิขายได้บ่มันก็เรื่องของฉัน มันก็เรื่องของฉันกวางของฉันมันเป็นสิทธิ์ของฉัน ช่อง YouTube ก็เป็นช่องของฉัน คันคุณบ่มักคือคุณผ่านไปเลย บ่แม่นมาเว้าให้ฉันเสียเสียหายหายแบบนั้น เด้อ เขาไปเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง คอมเมนต์แบบ น่าเกลียดมากๆเลยแบบ ใส่ร้ายเขาเลยแหละ แบบเว้าเองเออเองตอบเองคิดไปเองผู้เดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะ กวางนี่ถึงเราไม่ได้ขายเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเงินค่ะจะบอกให้นะคะถึงเราไม่ได้ขายเราก็เอาไว้ตัดเขาขายก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่แต่ช่วงที่เฮาอยาก โพสต์ขายลองเบิ่งกันนะค่ะมีคนสนใจเนาะค่ะค่ะมีคนสนใจเฮาก็ขายให้เพิ่น ค่ะผู้เพิ่นมีแต่โตแม่นั่นเที่ยวก่อนก็มีว่าจะมาเบิ่งเอาแล้วค่ะเพิ่นแห่งเปลี่ยนใจซื่อๆก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็มาเอาตัวหนึ่งผู้เพิ่นมีแต่โตแม่เพิ่นก็มาเอาตัวผู้ไปจังซี่เนาะค่ะ วัตถุประสงค์เฮาก็คือ ผู้เพิ่นมีแต่โตแม่เพิ่นอยากได้เพิ่นก็มาซื้อโตหนึ่งสองโตเฮาก็ขายคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าเฮาบ่ได้ขายเฮาก็บ่เดือดร้อนอดัมฟาร์มบ่ได้เดือดร้อนเงินค่ะ บ่ได้ฮ้อนเงินปานนั่นนะคะ เว้าแล้วก็ยืดยาวไปเนาะค่ะมันจะยืดยาวไปพี่น้องก็ เขาไปอ่านเบิ่งโลดเด้อค่ะคอมเมนต์แบบ อย่าขอเจออีกนะคะถ้าไม่สบายก็ไปหาหมอนะคะคนที่มาคอมเมนต์ให้เขาเสียหายหายถ้าไม่สบายไปหาหมอเลยเด้อค่ะ พุ่นละ จิตเวชขอนแก่นพุ่นละ คันแม่นอยู่ภาคอีสานก็ได้ อย่ามาคอมเมนต์ให้เขาเสียหายหายเด้อค่ะฉันขอเตือนนะคะ คันคุณบ่อยากเบิ่งก็คุณก็ข้ามไปเลยคุณอย่าเข้ามาป่วนในช่องของฉัน จะบอกให้เลย ค่ะพี่น้องต้องขอโทษด้วยค่ะที่เอามาเว้าอยู่ในคลิปนี้นะคะแม่ก็ขอถือโอกาสนี้เว้าเพราะว่า มันเกินไปอะค่ะ วันนี้มาดูอุ๋งอิ๋งนะคะอุ๋งอิ๋ง10 เดือนเต็มอุ๋งอิ๋งเกิดวันที่24 เมษายนค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็อากาศดีลมเย็นว้อยๆนะคะ อากาศดีแต่ว่าอารมณ์บ่ดีค่ะพี่น้องอ่านเจอคอมเมนต์อารมณ์บ่ดีตั้งเมื่อวานละล่ะเด กินยานอนซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เจอคอมเมนต์แบบแย่ๆนี่บ่ไหวเลยค่ะ เบิ่งให้มันม่วนเบิ่งให้มันสนุกแม่พี่น้องเขาเสนอขายตัวเองไม่อยากได้ตัวเองก็ ผ่านไปก็จบ เสนอสำหรับเผื่อมีคนต้องการเขาก็จะเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์เขาก็จะเอาไปตัดเขาไง ถ้าโง่แล้วก็อย่าอวดฉลาดนะคะ ถ้าโง่นะอย่าอวดฉลาดมาสอนคนโน้นคนนี้มาว่าคนโน้นคนนี้ ต้องขอโทษนะคะพี่น้องค่ะ ผู้บ่มีส่วนรู้เห็นต้องมาได้รับฟังนำ ขออนุญาตระบายความในใจเนี่ยค่ะ ถือว่าคักโพดเนาะค่ะ พิมพ์มายืดยาวเลย19คอมเมนต์อยู่ในอัน คลิปวิธีดูกวางใกล้คลอดหน่อยค่ะพี่น้องเขาไปเบิ่งเอาโหลดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้รับฟังจนจบ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ